สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมายัง แปลงทุเรียนนะครับ เป็นการปลูกทุเรียน ระยะชิดนะครับ ในแปลง ทุเรียนดั้งเดิมนะครับ ก็คือเป็นการปลูกเสริมแทนที่ใหม่นะครับ เพราะว่า ต้นเดิมก็มีการตายเกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ ต้นใหญ่ๆพวกนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับท่าน ผู้ชมครับ FC ครับ ท่านที่ปลูกทุเรียนนะครับ หลายท่านนะครับก็ ชมคลิป หลายๆคลิปนะครับ แต่ลืมนึกถึงบริบทของตัวเองไปนะครับ บางท่านก็ไปเห็น คลิปสวยๆนะครับ ต้นทุเรียนสวยๆ ปรากฏว่าท่านก็ มาก็ลงทุนเลยนะครับ มาถึงก็ลงทุนเลย ทีนี้ค่าใช้จ่ายในการ ลงทุนปลูกทุเรียนนะครับ ก็ไม่น้อยนะครับในการลงทุน แต่ละครั้งแต่ละแปลง เพราะนั้น ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับ FC ครับ โดยเฉพาะ FC มือใหม่นะครับ ท่านก็ควรที่จะหาที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ปรึกษานะครับกับ บริบท หรือว่าท่านที่เขาทำคลิปบริบทใกล้เคียงกับเรานะครับ แล้วก็ ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับกับคลิปโน้นคลิปนี้นะครับ หรือ จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับท่าน ไปที่แปลงเลยนะครับ แปลงที่บริบทใกล้เคียงกับท่านที่สุด แล้วก็ท่านเดินทางไม่ไกล แล้วก็ท่านสามารถที่จะ ขอคำแนะนำจากเขาได้นะครับ เพราะว่า ในการปลูกทุเรียนนะครับ มันใช้เงินสูงเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเพราะว่าระบบน้ำนี้ถ้าหากว่าเราไม่มี น้ำนะครับ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร อย่างของผมนี่ ตรงนั้นเป็นคลองนะครับสุดระบบน้ำนี่ก็จะเป็นคลอง ก็หมดปัญหาเรื่องน้ำแต่ของท่านนะครับ เราก็ต้องเตรียมการเรื่องน้ำเช่นเจาะบ่อบาดาลหรือขุดสระนะครับ ขุดสระท่านต้องดูอีกว่า เก็บน้ำได้ไหมนะครับ ดินเป็นแบบไหนดินเหนียว หรือว่าดินร่วนปนทรายนะครับ ขุดแล้วมันยุบมันขุดแล้วมันพังนะครับ เดี๋ยวก็ต่อไปก็ตื้นเขินไม่มีน้ำอีก นะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการ ขุดสระเล็กๆนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการเจาะบาดาลแล้วก็ เติมน้ำในสระนั้นนะครับ แล้วก็สูบขึ้นสูบลงแปลงนะครับ แล้วก็สูบลง คืออัดลงต้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำอีกท่านก็ต้อง รู้ว่าพื้นที่ของท่านประมาณไหนแค่ไหนนะครับ ใช้เครื่องกี่แรงนะครับ ก็พอ แล้วก็ค่อยขยับขยายนะครับ ท่านก็ทำจากเล็ก จากลงทุนน้อยๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำให้เต็มสูบนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านทุนหนาอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าท่านทุนหนาอย่างระบบน้ำอย่างนี้ครับ ท่านก็เดินสองทางไว้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องห่างนะครับ ห่างจากต้นอีกหน่อยนึงนะครับ ห่างประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ เมตรครึ่ง หรือว่าเมตร30เมตร20แล้วแต่นะครับ สองหัวไว้เลยนะครับ ฝั่งนี้ข้าง ฝั่งนี้ข้างหนึ่ง เพื่อที่จะท่านจะไม่ต้องเดินท่อลอยต่อไปนะครับ อย่างของผมนี่ต้องเดินท่อลอยนะครับ ต้องขึ้น3ทางตรงนี้ต่อไป แล้วก็เลื่อนไปนู่นนะครับ เมตรกว่าๆแล้วมานี้เมตรกว่าๆแล้วก็ใช้เป็น น้ำเหวี่ยงเมื่อทุเรียนโตขึ้นนะครับ ท่านต้องหาข้อมูลนะครับ นี่ด้วยความเป็นห่วงนะครับ หลายท่านก็ โดยเฉพาะ เกษตรกรมือใหม่นะครับ ท่านที่ เพิ่งเกษียณอายุ หรือกำลังคิดจะเกษียณอายุ หรือ กำลังคิดจะ early ก่อนกำหนดนะครับ อย่างผมนี่ก็ คิดไว้แล้วว่าจะ ออกก่อนกำหนดแน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะออกนะครับ เราก็ต้อง ลองปลูกไปก่อนนะครับ ข้างๆบ้านต้นสองต้น เพื่อที่จะเรียนรู้นะครับ ว่ามันดูแลรักษาอย่างไรนะครับ แล้วก็ค่อยไปเติมเต็ม ทำที่ ที่เรา ดูแล้วตรงนี้มันเหมาะสมนะครับ ทุเรียนนี้ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ ต้องน้ำนะครับน้ำ แล้วก็ที่ดินเราสามารถปรุงแต่งได้นะครับ ดินเหนียวดินร่วนปนทรายดิน ค่อนข้างไปทางทรายตรงนั้นเราสามารถ ปรับแต่งได้ แต่ถ้าหากไม่มีน้ำนะครับ ปัญหาใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็ เมื่อ ท่านได้พื้นที่นะครับ ท่านก็ต้องมาคำนวณ ระบบอีกนะครับ ท่านจะทำแบบลูกฟูก หรือจะทำแบบ กองเป็นเนินหลังเต่านะครับ ระบบน้ำเดินแบบไหนอย่างไรนะครับ ต้นใช้ขนาดไหนนะครับ มา คำนวณให้เสร็จก่อนที่จะลงทุนนะครับ พอเราคำนวณเสร็จเราก็รู้งบนะครับ เวลาการทำงานมันจะได้ไม่สะดุดนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ โดยเฉพาะข้าราชการเกษียณนะครับ หลายคนนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ท่านต้องเตรียมการแบบผมนี่ครับ คือเราต้องเตรียมการไว้ก่อนนะครับ พอทุเรียนแข็งแรงสัก บางแปลงของผมนี่ก็2 ปีกว่าแล้ว บางแปลงก็3 ปี บางแปลงก็เริ่มให้ดอกแล้วนะครับ แต่ถ้าอย่างท่านก็อย่างน้อยๆสักปีหนึ่งนะครับ พอเรียนรู้ว่า ไม่ตายแน่นอนนะครับ ท่านก็ถึงค่อยลาออกนะครับ ก็นำมาฝากให้ท่านดูนะครับ ว่า ท่านบางท่านนี้คิดจะปลูก6คูณ6 6คูณ8 8คูณ8 10คูณ10 12คูณ12อันนี้ท่านก็ต้องดูพื้นที่ของท่านนะครับ ดูบริบทพื้นที่ของท่าน แล้วก็ดูความชอบแล้วก็ดูแรงงานนะครับ ที่สำคัญ คือแรงงานนะครับ ถ้าหากว่าเราปลูก ระยะยิ่งกว้างขึ้นนะครับ ต่อไปแรงงานก็ต้องใช้นะครับ การที่ปลูกกว้าง เช่น10คูณ10 12คูณ12อนาคตต่อไปการโยงการเก็บเกี่ยว นะครับ การพ่นยาอะไรต่างๆ มันใหญ่มันโตมันสูงนะครับ เพราะเราต้องการ ทรงพุ่มที่ใหญ่ แต่ท่านปลูกระยะชิดเราก็ต้องมีแรงงานอีกก็เช่นกัน แต่ก็พอทำได้เพราะว่าเราใช้วิธีการตัดแต่งนะครับไม่ให้ทรงพุ่มมันบังแสงนะครับ ก็มีเทคนิคในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะไหน ท่านชอบแบบไหนนะครับ เอาที่ท่านชอบก่อนนะครับ ถ้าท่าน ชอบแล้วท่านศึกษา เลยว่าอยากจะได้ ระยะปลูกแบบไหนนะครับ แล้วก็ ให้แน่ที่สุดก็คือ นะครับ ลงไปเลยครับ แปลงที่ท่านชอบที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ลองไป ศึกษากับเขานะครับ ผมอย่างแปลงนี้นะครับก็คือ เป็นแปลงทุเรียน เก่านะครับ 30-40 ปีนะครับ มันก็ นี่ครับ มันก็ตายไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลยมาปลูกเสริมนะครับ แล้วการปลูกทุเรียนเสริมในแปลงแบบนี้นะครับ ก็ ท่านจะต้องเข้าใจอีกว่ามันโตช้านะครับจะให้มันโตทันใจเหมือนที่โล่งนะครับ ก็ไม่เหมือนนะครับ ท่านต้องเข้าใจด้วยบางท่านเอามาปลูกแล้วเอ๊ะไม่เห็นโตเลยนะครับ โตนะครับ แต่มันก็ช้าหน่อยเรื่อยๆนะครับโตเรื่อยๆยกเว้นต้นที่ ได้รับแสงมันก็จะ โตเต็มที่นะครับ โอเคครับ ท่านที่ สนใจปลูกทุเรียนนะครับ อยากจะปรึกษาขอคำแนะนำก็ทักทายมาทาง ID Line นะครับ ไม่ว่าเรื่องราวของต้นพันธุ์ เรื่องราวของปุ๋ย เรื่องราวของ ยากำจัดแมลงที่จะดูแลนะครับ ใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ปลูกแล้ว ไม่โตไม่สวยแก้ไขยังไงนะครับ ท่านก็ทักทายมาทางไลน์ เพื่อที่จะได้ส่งรูปนะครับ ได้ดู อย่างละเอียดนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ